สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อ๋อม อรรคพันธ์ปรากฏตัวครั้งแรก หลังอาการป่วยโรคมะเร็งดีขึ้น ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆใจชื้นขึ้นมาได้ เปิดภาพแรก อ๋อม อรรคพันธ์ นมาศพระเอกดังหลังหายป่วยโรคมะเร็ง เรียกได้ว่าแฟนๆส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องหลังพระเอกดังอ๋อม อรรคพันธ์ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งตรวจพบตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา และทางด้านอ๋อม อรรคพันธ์ก็ได้ถอนตัวจากละครทุกเรื่องเพื่อไปรักษาตัวเอง ซึ่งก็จะมีทางด้านเพื่อนๆในวงการคอยออกมาอัปเดตอาการอ๋อม อรรคพันธ์ให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่เป็นระยะๆเสมอ ซึ่งอ๋อม อรรคพันธ์เองก็ฝากมาบอกแฟนๆทุกคนว่าอาการของตัวเองนั้นดีขึ้นแล้ว และจะกลับมาหาทุกคนในเร็วๆแถมอ๋อม อรรคพันธ์กังวลว่าแฟนๆจะหายไปอีกด้วย ล่าสุดทางด้านเพจร้านอาหารแอบแซบได้ออกมาเปิดภาพแรกอ๋อม อรรคพันธ์หลังหายป่วยโรคมะเร็ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสีหน้าอ๋อม อรรคพันธ์นั้นดูสดใสและหล่อเหมือนเดิมมากๆ อีกทั้งยังดูแข็งแรงแล้วด้วย อีกไม่นานคงจะได้เห็นผลงานเร็วๆนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ